สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการสะสมอาหาร ครั้งที่สี่นะครับ โซนนี้ แล้วก็มีการผสม ยาเพลี้ยหอยด้วยนะครับ ใช้ ไทอามีท็อกแซมนะครับ แบบ แบบ เมล็ดเล็กๆนะครับ แบบเมล็ดเล็กๆนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบน้ำนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยผมใช้กลุ่มหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นกลุ่มสี่นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ น่าจะเป็นกลุ่ม ใช่ครับ กลุ่ม สี่ เอ นะครับ เนี่ย นี้นะครับก็ พ่น รวมทั้งสะสมอาหารแล้วก็ใช้แมกนีเซียมด้วยนะครับ แมกนีเซียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ แล้วก็ซูเปอร์เค หน้าต่ำกลางท้ายสูงนะครับ แล้วก็ผสม ธาตุรองเสริม มีซูเปอร์เคนะครับ หน้าต่ำกลางท้ายสูงธาตุรองเสริมตัวที่สองแม็กตัวที่สามยาแมลงตัวที่สี่แล้วก็ ไวออยตัวที่ห้านะครับ เวลา ผสมไวออยเนี่ยจะไม่ใช้สารจับใบแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัวไวออยแทนนะครับ อันนี้สองร้อยลิตร ก็ผสม ตามฉลากเหมือนเดิมนะครับจะมีบางท่านที่สงสัยนะครับมือใหม่ๆนะ นี้ก็ อยู่ ระยะที่ ใบสอง ใบสามปีนะครับ เริ่มที่จะ คลี่เป็นดาบบ้างแล้วนะครับ แต่โดยรวมนะครับ คิดว่าน่าจะตรงกับ มกราคมนะครับ อาจจะตรงกับวันที่สิบขึ้นไปนะครับ ต้นต้นเดือนนี่แหละ ได้ลงสารนะครับ อันนี้ก็โดยรวมอยู่สภาพนี้ครับ อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงแดดนะครับ ตรงนู้นนะครับอ่ะโดนไฟท็อปไปหนึ่งต้นนะครับ ตรงนั้น ผมตัดยอดทิ้งไปแล้วนะครับ มาเจอช้าไปนะครับ ก็ มีโอกาสตายสูง แต่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ปกติของสวนทุเรียน นี้มาดูใบกันนะครับ นี่ครับยอด อยู่ระยะนี้แหละนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ แต่ก็ไม่ได้เร่งรีบนะครับ บางกิ่งก็เนี่ย คลี่ไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็ สองร้อยลิตร เกือบจะเต็มแล้วนะครับ ก็รีบๆเลยนะครับ ข้อมูลในก่อนอากาศฝน จะไป วนเวียนอยู่วันที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่สามหลังจากนี้ก็ยาวนะครับ ให้สะสมอาหาร โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาจัดการก่อนนะครับ ขอบคุณครับ